อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน RICHMAN SHOP เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ใช้เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก สามารถ add Line ไปสอบถามทางร้านได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับผม วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละคร เอ เอส อาร์ ตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือน้องเอเดลหรือน้องปลาหมึกนั่นเองนะครับ
가장 원하는 건 절대 가질 수 없는 법이죠. 저희가 요리를 못하는 것도 같은 이유랍니다.
ครับซึ่งน้องเอเดลครับเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับในการลง PVE นะครับ
저 희 허기 는 절대 스스로 달 랠 수가 없거든 요.
เนื่องจาก skill passive ของน้องเขาสามารถจัดการวัตถุ corrupt และทหารได้แรงมากๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถลงในคอนเทนต์ PVP นะครับในการต่อสู้กับทีมทหารได้ด้วยนะฮะ แล้วก็เนื่องจาก skill passive ของน้องเขานะครับที่ตีวัตถุ corrupt ได้แรงมากๆนะครับกับตัวทหารนะฮะเลยทำให้เอเดลครับเป็นตัวละครที่เป็นตัวหลักเลยนะในการลง Mission Challenge นะครับ เนื่องจากศัตรูใน Mission Challenge นะครับส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุ corrupt และก็จักรกลนะครับ ซึ่งก็เข้าทางน้องเอเดลเป็นอย่างยิ่งนะครับในการจัดการวัตถุ corrupt นะครับ เอาละครับผมเราเกริ่นมาสักขนาดนี้ครับว่าน้องเขาเก่งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ของน้องเอเดลกันเลยดีกว่าครับผม น้องเอเดลก็เป็นตัวละครสายเคาน์เตอร์นะครับ คอสสี่นะครับ เป็นพลซุ่มยิงนะครับ sniper นะฮะ มาดู stat กันนิดนึงครับ เลือดอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ครับ ก็ทั่วไปนะของสายซุ่มยิงนะครับ เลือดจะน้อยประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สี่พันสองร้อย ครับ ถือว่าค่อนข้างน้อยไปนิดนึงนะครับของสาย sniper นะ แล้วก็พลังป้องกันที่ สามร้อย นะครับ มีค่า critical อยู่ที่ เจ็ดร้อย นะครับ ความแม่นยำ ห้าร้อย นะครับ ถือว่าน้อยไปนิดนึงนะครับของสายซุ่มยิงนะครับ แล้วก็มีค่าหลบหลีกที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ พอมาดู status รวมแบบนี้เนี่ย ก็เป็น status ที่ค่อนข้างกลางๆนะครับ ค่อนข้างไปทางน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าพลังโจมตีครับค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ความแม่นยำนะครับค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของเธอเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ status นะครับ จุดเด่นของเธออยู่ที่ skill ความสามารถนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าความสามารถของเธอมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่การโจมตีปกติก่อนนะครับ เป้าหมายนะครับอยู่ที่ สาม ตัวเลยนะนะครับ ถือเป็นการโจมตีปกติที่เป้าหมายค่อนข้างเยอะนะครับ ก็น้องเอเดลครับจะเสกเหมือนตัววัตถุ corrupt ครับ monster ตัวเล็กๆนะครับออกมานะครับ แล้วก็โจมตีศัตรูข้างหน้านะครับ สาม ตัวเลยนะครับ ก็ที่เลเวลสอง สาม สี่ครับพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ทีนี้จุดเด่นของเธอเนี่ยอยู่ที่ skill passive นะครับ skill passive ของเธอนะครับ ก็ จะสร้างความเสียหายครับเพิ่มเติมครับแก่เผ่าทหารครับแล้วก็วัตถุ corrupt นะครับวัตถุ corrupt ก็คือพวก monster ตามด่าน PVE ทั่วไปนะครับ จะทำความเสียหายเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มเติม นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า น้องเอเดลเนี่ยสังหาร ศัตรูได้นะครับภายใน สิบสอง วินาทีหลังจากที่เธอโจมตีศัตรูตัวนั้นนะครับ เขาก็จะเสก ตัวเหมือนวัตถุ corrupt อันเล็กๆนะครับออกมานะครับ ซึ่งสามารถเสกได้สูงสุด ห้า ตัวเลยนะครับ เป็น skill passive ที่ดีมากๆครับ แล้วก็ที่เลเวล สอง สาม สี่ นะครับ จะสร้างความเสียหายต่อ unit ประเภททหารครับ แล้วก็วัตถุ corrupt ครับ เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ นะครับ โดยที่เลเวล ห้า นะครับ จะได้รับ damage นะครับจากเผ่าทหารครับ แล้วก็วัตถุ corrupt นะครับ ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เท่ากับว่าน้องเอเดลเนี่ย เอามาไว้เพื่อจัดการทหารแล้วก็วัตถุ corrupt โดยเฉพาะเลยนะครับ โดยที่ถ้าอัพถึงเลเวล สี่ นะ โอ้โห โจมตีทหารกับวัตถุ corrupt ครับ แรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สี่สิบ ตรงนี้บวกกับ สี่สิบ ตรงนี้นะครับ โอ้โห ตีแรงมากๆ แล้วถ้าเกิดว่าฆ่าศัตรูตายนะ เสก monster มาอีกนะครับผม ดีมากเลยนะครับ แล้วก็ยัง รับ damage นะครับ จากวัตถุ corrupt กับทหารครับ โดน damage น้อยลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็เอาไว้จัดการทหารกับจัดการ corrupt โดยเฉพาะนะครับ ก็สามารถลง content PVE นะครับ ในโหมด Challenge ได้นะครับ เพราะว่าโหมด Challenge เนี่ยจะเจอศัตรูนะเป็นทหารกับตัววัตถุ corrupt ซะเยอะ นะครับ มีประโยชน์มากๆนะครับ ส่วน PVP ก็ ถ้าเกิดไปเจอคู่ต่อสู้ที่ใช้ทีมทหารนะครับ เข้าทางน้องอีเดลมากๆนะครับ ทีนี้มาดู skill พิเศษกันบ้างครับ skill พิเศษนะครับ เป้าหมายครับสามนะครับ skill นี้ครับเขาจะเหมือนเสกคล้ายๆเหมือนตัว ปาก ออกมาครับของ monster ครับ จากพื้นดินขึ้นมาแล้วก็รวบนะครับศัตรูนะครับ จากพื้นดินเลยนะครับ ทำ damage เป็นวงกว้างนะครับ แล้วก็ที่เลเวล สอง สาม สี่ นะครับ damage จะแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ ที่เลเวล ห้า cooldown ลดลง สี่ วินาทีนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ถ้า skill พิเศษเนี่ย รวมกับ skill passive ด้วยนะครับ เท่ากับว่าถ้าเกิดใช้ skill พิเศษนะครับ ใส่ทหารหรือว่าใส่วัตถุ corrupt นะครับ โอ้โห แรงมากๆนะครับ โดนทีนะ หายไปทั้งกองนะครับ ทหารนะครับ เพราะเป้าหมาย สาม ด้วยนะฮะ ถัดมาครับเป็น skill ไม้ตายนะครับ cooldown ที่ หกสิบห้า วินาทีครับ ค่อนข้างเยอะไปนิดนึงนะครับ เป้าหมายที่โดนนะครับ สี่ ตัวนะครับ อันนี้ก็จะปลดปล่อยเหมือนคล้ายๆหนวดปลาหมึกนะครับ โจมตีศัตรูเป็นวงกว้าง ข้างหน้านะครับ ศัตรูที่โดนเนี่ย ค่าความแม่นยำครับจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะครับ โดยที่เลเวล สอง สาม สี่ เนี่ย damage นะครับ จะแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ โดยที่เลเวล ห้า นะครับ จะลดการหลบหลีกนะครับของศัตรูที่โดนครับอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็เป็นท่าที่แรงมากๆแล้วก็อย่างเหมือนเดิมครับถ้าเป็นทหารกับวัตถุ corrupt ที่โดนครับโอ้โห damage ครับโดนบวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก passive นะครับ ก็แต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวคือ cooldown มันค่อนข้างนานไปนิดหนึ่งนะครับ เอาครับทีนี้เดี๋ยวมาดู skill แอนิเมชันของน้องเขากันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเสก ศัตรูออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ให้ทำการโจมตีเอเดลด้วยนะครับ นี่ครับต้องบอกบอกว่า skill พิเศษของเอเดลเนี่ยใช้ไอตัวปากเนี่ยครับ จัดการศัตรูเนี่ยเขาจะโจมตีศัตรูระยะไกลก่อนนะครับเนี่ยครับเห็นไหมฮะ
당 신은 어떤 맛이 날 까요? 당신은 어떤 맛이 날까요?
นี่ครับจะโจมตีศัตรูระยะไกลก่อนแรงมากนะ สี่หมื่น เลยนะครับผม สังเกต damage นะฮะ
당신은 어떤 맛이 날까요?
อันนี้ไม่ติดคีนะ สองหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการโจมตีปกติครับจะเรียกเหมือน monster ตัวเล็กเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมเรียกตรงนี้กลับก่อน เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเรียกไอตัว monster เล็กๆเนี่ยครับเนี่ยฮะ เนี่ย แล้วก็โจมตีศัตรูนะครับ โดนทีสามเป้าหมายเลยนะ ดีมากๆครับอ่ะทีนี้ดูท่าไม้ตายกันนะครับ นี่ครับจะเรียกหนวดปลาหมึกมาแล้วโจมตีนะครับ ศัตรูที่โดนนะก็ จะลดนะครับอัตราหลบหลีกครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ความแม่นยำนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือเป็น skill ที่ดีมากๆนะแต่ว่าติดที่ cooldown เยอะไปนิดนึง
겁먹지 마세요. 언제나 그때는
เนี่ยครับก็ ศัตรูที่เป็นวัตถุ corrupt แบบนี้นะครับกับ ทหารนะโดนเข้าไปทีเดียวจุกเลยนะครับ เอาละครับทีนี้เดี๋ยวมาดู skin ของน้องเอเดลกันบ้างนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจุดเด่นของน้องเอเดลนะครับไม่อยู่ที่ ความสามารถของเธอนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดเด่นที่สุดของเธอแล้วนะครับ น้องเอเดลเนี่ยมี skin ที่ บอกเลยว่าระดับ top นะครับของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ สวยมากๆนะครับอันนี้เป็น skin ชุดว่ายน้ำนะครับ ก็เป็น skin เอส อาร์ นะครับพื้นหลังเป็นสีม่วงนะครับผมก็ใช้เหรียญเขียวนะครับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญเขียวนะครับ เป็น skin ที่แบบว่าดีงามมากๆนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะร่างเต็มของน้องเขาครับสวยมากๆครับเห็นไหมฮะ โอ้โหคือ บอกเลยว่าถ้าได้น้องมาครอบครองนะแล้วไม่ซื้อ skin นะถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูแอนิเมชัน skin ของน้องเขากันนะครับ นี่ครับ ดีงามมากๆนะครับ โอ้โห สุดๆครับ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆครับ โอ้โห ดีงามสุดๆครับเดี๋ยวไปดูตัวเต็มของเธอกันครับ นี่ครับผมตัวเต็มนะครับ ดูครับ
아, 사장님, 이쪽.
쪽 보시면 안 돼요. 말 안 듣는 저희들을 훈계하는 중 이 거든 요.
ดูครับ อุ้ยปลาหมึกทำอะไรครับนั่น โอ้โห
금방 끝 나니까
ตายละ อือหือ
염려 마세요.
มันช่างดีงามเสียนี่กระไรครับ โอ้โห บอกเลยครับว่า skin นี้มานะ ไม่รอดแน่นอนครับ ซื้อแน่นอนครับ ของดีอย่างนี้ครับ สุดยอดจริงนะครับ น้องเอเดลนะครับ โอ้โห อ่ะทีนี้นอกจาก skin ชุดว่ายน้ำครับ จะมีอีกหนึ่ง skin นะครับ เป็น skin April Fool นะครับผมก็ น่ารักน่ารักเกรียนๆดีนะครับ อันนี้นะ นี่ครับ เป็น skill แอนิเมชันของเธอครับ เป็นท่านี้นะ ปึ๊บ เอาละครับ เดี๋ยวไปดูแอนิเมชันตอนลงสนามแล้วก็การใช้ท่าไม้ตายกันสักนิดหนึ่งครับ ของ skin ว่ายน้ำนะครับ เอาครับ มาดู skin ชุดว่ายน้ำของน้องเอเดลกันนะครับ
만나 뵙게 되어 영광이 에요.
นี่ครับอืม น่ารักมาก โอ้โห ดูครับ ใช้ท่าไอ
이리 오세요.
เสก monster มากินศัตรูนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นท่าปกตินะ แต่มีฟองน้ำด้วยนะครับ นะครับ ดู skill พิเศษอีกทีครับ
저 희의 일원이 되세요.
ฟึบ อือสวยอยู่นะ แล้วก็มาดูท่าไม้ตายนะครับ
다수결로 결정했어요.
โอ้ย น่ารักมากนะครับ
바로 당신이에요.
โอ้ สวยมากจริงนะครับ โอ้โห สุดยอดครับผม เอาละครับ ทีนี้มาดูของสวมใส่กันบ้างครับ ว่าน้องเอเดลนะครับ ควรจะใส่อาวุธอะไรดีที่สุดนะครับ ก็เซตอาวุธสวมใส่ที่ผมแนะนำนะครับ ก็เป็นตีเร็วนะครับ เนื่องจากน้องเอเดลนะครับ skill พื้นฐานของเธอนะครับ ในการโจมตีปกติเนี่ย จะมีเป้าหมายอยู่ที่ สาม เลยนะครับ แล้วก็บวกกับ passive ครับ ที่จะโจมตีวัตถุ corrupt กับทหารครับ แรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลห้านะครับ ก็ถ้าเกิดใช้ตีเร็วเนี่ย เราจะตีศัตรูโดนทีเดียว สาม ตัวเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีประโยชน์ที่สุดแล้วนะครับ รองลงมานะครับ ก็จะเป็น cooldown นะครับผม ก็จะเน้นใช้ skill พิเศษ แล้วก็ skill ไม้ตายนะครับ จัดการศัตรูเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหา สอง เซตนี้ไม่ได้ครับ ก็ใช้โจมตีกับ cri ไปนะครับ อันนี้นะ นะครับ อันนี้ก็เป็นเซตของ เอเดลครับ เอาละครับ ถัดมาครับผมจะพาน้องเอเดลครับไปลงสนามจริงนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการเทียบ damage ครับ ระหว่างน้องเอเดลนะครับ กับน้องชอยุน awake นะครับผม โดยชอยุน awake นะครับ ก็จะใส่เป็นโจมตีเร็วนะครับ ก็ตีบวกมาค่อนข้างจัดเต็มอยู่นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย นะครับ เลเวล หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ส่วนน้องเอเดลนะครับ ก็ใส่ตีเร็วเหมือนกันครับ ก็บวกมาพอสมควรนะฮะ พลังโจมตีของน้องเอเดล สี่พันสี่ร้อย นะครับ แต่ว่าน้องเอเดลเนี่ยมี skill นะ ที่โจมตีทหารกับวัตถุ corrupt ครับ แรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าระหว่างสองคนนี้ครับใครจะจบด่านนี้เร็วกว่ากันนะครับ ก็ด่านนี้ส่วนใหญ่ศัตรูจะเป็นทหารทั้งหมดนะครับ ก็เข้าทางน้องเอเดลนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนที่ชอยุนก่อนละกันนะครับ โดยการลงสนามเนี่ย ผมจะใช้เซราฟีมนะครับยืนนะครับ แล้วก็ใช้ชอยุนครับ
얼척을
ใช้แค่นี้เลยนะครับ แล้วก็จับเวลาดู ว่าใครจะจบด่านนี้เร็วกว่ากันนะครับ นี่ครับ ก็ตีไปเรื่อยนะฮะ แต่ว่าเซราฟีมจะตายแล้ว มีเด้งเลือดขึ้นมานิดนึงนะครับ เอาไม่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเอาตัวมาช่วยกันนิดนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวดูนะครับว่าชอยุนจะจบด่านนี้ได้ภายในกี่นาทีนะครับ เอาบาเรียวางด้วยแล้วกัน เอาครับเหลืออีกห้าสิบวินาทีครับ ยังไม่จบครับ เอาข้างหน้าตายอีกแล้ว
난 도망가
สามสิบแปดวินาทีครับ โอเคครับ จบที่ สามสิบ วินาทีครับ แต่ว่าต้องใช้ตัวละครตัวอื่นมาช่วยนะ ครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูน้องเอเดลกันบ้างครับว่าจะทำเวลาได้เท่าไหร่นะครับ เอาละครับ มาแล้วครับ ใช้ท่า skill พิเศษ ตายไปเลยครับข้างหลัง
이리세요.
น้องเอเดลถ้าเกิดจัดการศัตรูได้นะครับ จะเสกวัตถุ corrupt ออกมาด้วยนะครับเนี่ย สูงสุด ห้า ตัวเลยนะ นี่ครับก็มาช่วยตีแถวหน้าเลยครับ ดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราใช้บาเรียด้วยนะ จะได้เท่ากันกับที่ใช้กับชอยุนอเวกนะครับ นี่ครับ น้องเอเดลก็โจมตีศัตรูโดน สาม ตัวนะครับ ถ้าเป็นเผ่าทหารก็ความแรงครับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ บวกเพิ่มอีก อ่า ตอนนี้เหลือเวลา หนึ่ง นาทีครับ มาถึง ฐานศัตรูแล้วครับ Damage ดูจากตรงนี้แรงกว่าชัดเจนแล้วนะครับ ของชอยุน Awake เมื่อกี้ต้องใช้ตัวละครอื่นมาวางช่วยด้วยนะครับ อันนี้คือไม่ต้องเลยนะครับ
세상의 실체를
เอาละครับ สามสิบวิ
이리 오세요. 이리 오세요.
โอเคครับ ก็จบน้อยใช้เวลาเยอะกว่าชอยุน Awake นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนตัวละครใดๆเลยนะครับ ไม่ต้องเอาตัวละครมาช่วยนะครับ ก็ work กว่านะ ดู stat กันบ้างนะครับ นี่ครับ มีเสกวัตถุ corrupt มาด้วยนะฮะ ทำ damage ไปเยอะมากเลยนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่น เลยนะ นะครับ ก็โดยสรุปครับ เอเดลก็ทำ damage ได้ดีกว่าชอยุน Awake นะครับ เพราะว่าในกรณีที่ศัตรูเป็นทหารหรือว่าเป็น corrupt นะครับ ก็ใช้เอเดลครับ work กว่าแน่นอนนะครับ ไม่ต้องใช้ตัวละครมาช่วยด้วยนะครับ เหมือนชอยุน Awake เมื่อกี้เนี่ยต้องเอาตัวละครมาช่วยถึงสองตัวเลยนะ ถึงจะจบภายใน สามสิบ วินะครับ เอาละครับ ต่อมาครับ มาดูความสำคัญของน้องเอเดลนะครับ ในการลง Mission Challenge กันนะครับ เนื่องจากความสามารถของน้องเอเดลนะครับ passive skill ของน้องเนี่ย สามารถโจมตี corrupt นะครับ แล้วก็ทหารนะครับ แรงขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ที่ level skill passive ที่สี่เนี่ย เราสามารถโจมตีศัตรูวัตถุประเภท corrupt กับทหารครับ แรงขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และโดยเลเวลที่ห้าครับ จะโดนศัตรูประเภท corrupt กับทหารเนี่ย โจมตีลดลงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำให้เป็นตัวละครครับ ที่มีความสำคัญในการลงคอนเทนต์ตัว Mission Challenge เป็นอย่างมากนะครับ เนื่องจากตัวศัตรูครับใน Mission Challenge นะครับ จะเป็นวัตถุประเภท Corrupt นะครับ ซะส่วนใหญ่นะ แล้วก็ทหารด้วยนะครับ ดูจาก Act หนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ไล่มาในแต่ละ stage เลยนะครับ จะเป็นศัตรูวัตถุประเภท Corrupt หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ยาวไปถึง หนึ่งขีดสิบ เลยฮะ เป็นวัตถุประเภท Corrupt หมดเลยนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ stage หนึ่งขีดสิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ย จะเริ่มเจอทหารแล้วนะครับ เนี่ยครับ เป็นทหารหมดเลยครับ ก็ยังใช้น้องเอเดลครับ เป็นตัวทำ Damage Dealer ได้นะครับ แล้วก็มาดูที่ Act สอง กันสักนิดนึงนะครับ Act สอง เนี่ยเริ่มมา สองขีดหนึ่ง นะครับ ก็ยังเป็นวัตถุประเภท Corrupt อยู่นะครับ สองขีดห้า ก็ยังเป็นวัตถุประเภท Corrupt นะครับ เนี่ย สองขีดหก ยังเป็นทหารนะฮะ เรื่อยมาถึง สองขีดสิบ เลยนะครับ ยังเป็นทหารอยู่ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าน้องเอเดลครับ เอาไปลงใน Mission Challenge เนี่ย มีประโยชน์มากๆนะครับ ส่วน stage ตั้งแต่ สองขีดหนึ่ง เป็นต้นไปเนี่ย จะเป็นจักรกลแล้วนะฮะ ซึ่งจักรกลเนี่ยต้องใช้น้องเรจิน่านะครับมาช่วยนะครับ เอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวน้องเอเดลนะครับ ตัวละคร เอ เอส อาร์ ตัวล่าสุดของ Server เอ ซี เอ นะครับ ก็กล่าวโดยสรุปครับเป็นตัวละครที่มีประโยชน์ครับในคอนเทนต์ PVE เป็นอย่างมากนะครับ ทั้งลงด่านปกตินะครับ แล้วก็ลง Challenge Mission ด้วยนะครับ เพราะว่าด้วย Passive Skill ของน้องเขาครับ สามารถโจมตีวัตถุประเภท Corrupt และทหารครับ แรงขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในเลเวลที่ สี่ นะครับ แล้วก็ยังโดน damage จากวัตถุประเภท Corrupt และทหารครับ ลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ในเลเวลที่ ห้า นะครับ ก็ทำให้น้องเอเดลครับมีความสำคัญนะ ในการผ่านคอนเทนต์เหล่านี้นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่ผมแนะนำครับให้เปิดหากันนะครับ เพราะว่าจะมีประโยชน์มากๆครับในการผ่านพวกคอนเทนต์ระดับยากๆนะครับในอนาคตนะครับ แล้วก็รวมถึงในคอนเทนต์ พี วี พี ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดเจอ week ไหนที่ทีมทหารระบาดเนี่ย ก็สามารถใช้น้องเอเดลครับในการจัดการทีมทหารได้เป็นอย่างดีนะครับผม เอาละครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ครับก็น่าจบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปวันนี้ครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการตัดสินใจนะครับ ว่าจะเปิดน้องเอเดลดีไหมนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ